ชวนเที่ยวเมืองไทย สุขใจในอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ต้องมาทุ่งโปรงทอง ส่องความงามตามนิยาม Unseen Thailand ทุ่งโปรงทอง ปากน้ำประแส แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดระยอง ที่มองไปทางไหน ก็เต็มไปด้วยทุ่งโปร่งที่ขึ้นโยงเรียงรายส่องประกายแสงสีเหลืองทอง มองยังไงก็ไม่มีวันเบื่อ นับว่าเป็นความงดงามน่าเหลือเชื่อของธรรมชาติ พื้นที่ของทุ่งโปรงทอง อุดมไปด้วยป่าชายเลนริมทะเลประแส แต่เดิมเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านใช้ทำประมง เลี้ยงกุ้ง ทำการเกษตร จึงปฏิเสธไม่ได้ที่จะทำให้สภาพป่าเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว ต่อมาจึงเกิดการร่วมมือระหว่างชาวบ้านและหน่วยงานของทางรัฐ เพื่อพัฒนาปรับปรุงให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ จนเป็นที่รู้จักในชื่อทุ่งโปรงทองตามปัจจุบัน เมื่อมาถึงทุ่งโปรงทองแล้ว อย่าพลาดที่จะหย่อนเท้าเข้าสู่เส้นทางสะพานไม้ยาวกว่า สองจุดหก กิโลเมตร ชมต้นแสมใหญ่ใจกลางป่าที่รายล้อมด้วยธรรมชาติเขียวขจี มีต้นโกงกาง ปกคลุมทางเดินให้ร่มรื่น เหมาะสำหรับการตื่นมาสูดอากาศสดชื่นในยามเช้า หรือเดินเบาๆ เฝ้าดูพระอาทิตย์ตกในยามเย็น อากาศไม่ร้อน พักผ่อนอย่างสบายกายและสบายใจ และอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่อยากแนะนำ คือการนั่งเรือดื่มด่ำบรรยากาศความสวยงามของป่าชายเลน สังเกตที่อยู่ของสัตว์น้ำ เพียงชำระค่าบริการคนละ ห้าสิบ บาท สำหรับเด็กๆนั้นขึ้นฟรีไปเลย ไม่เสียค่าเข้าชม แต่จะต้องนำรถไปจอดให้เรียบร้อยตามจุดจอด คิดค่าบริการคันละ ยี่สิบ บาท หากใครอยากใช้บริการรถสามล้อชาวบ้านก็มีนะ เพียงคนละ ห้า บาทต่อเที่ยวเท่านั้น หากใครยังไม่อิ่มหนำสำหรับแหล่งท่องเที่ยวในเมืองแกลง ขอแนะนำที่พัก พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ท รีสอร์ทติดหาดแหลมแม่พิมพ์ ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสุดฟินมากมาย สะอาด ปลอดภัย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ท พร้อมเป็นตัวกลางเชื่อมความสุข รับรองความสนุกทุกช่วงเวลา